สบายสบายแบบลูกอีสานสวัสดีตอนเช้าๆครับผม นี่ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่เราไปยามมาครับพี่น้อง ยามหนูมาเราก็จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้าครับ นี่ครับกระพานเล็กเราครับ
สวัสดีครับตอนสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับลกขนหนูครับพานเล็กกำลังลกขนหนู วันนี้ว่าสิเฮ็ดง่ายๆครับ ปิ้งมาสั่นพานเล็กว่า
มันคือหอนใช่วะมันจะมันหนาวอยู่ ลวกลิ้นค่อยเว้ย
ปิ้งแซ่บๆประสันพานเล็กว่าครับ กำลังถอนขนหนูอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ บรรยากาศบ้านอีสานบ้านเฮานี่นะครับ อยู่ข้างคอกหัวนี่นะครับ อยู่น้ำไห้น้ำนา
ไก่จุกแจกจุกแจกกันอยู่
อืม
ปลาที่กำลังขึ้นวิว แบบดีเลยเมืองที่ล่ะ
วิวบรรยากาศดีแห้งครับบ้านเฮา ตอนนี้ครับหมอกกำลังลงนิดหน่อยอากาศก็เย็นๆเล็กน้อยครับ
บรรยากาศดีหลาย
ครับ ท้องไห้ท้องหน้าบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็จะมาปิ้งหนูสู่กินนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาอยู่มากินนำกันครับผม เดี๋ยวดูให้ถอนขนแล้วกันครับ
เอาไปเนาะ
ครับ ครับก็ถอนขนแล้วก็เอามาล่นครับตอนนี้ กับพานเหล็กเขา สองตัวนี้ก็ล่นแล้วแล้วครับ
สองตัวนี่ก็ร่นแล้วแล้วครับ แอกแรก
นอนเอกแรกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปมักแล้วก็มาปิ้งครับด้วยสูตรของพานเหล็กครับผม เราไปคั่วก่อนครับแล้วก็จะไปมักครับผม ครับพี่น้องหลังจากที่เราคั่วแล้วเราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการสิมักปิ้งครับ โดย
นี่ครับเครื่อง พริกไทยมีบ่ เบิ่ง
เสียบเหล็กครับตอนไปใส่เป็นผ่านครับตอนมาเฮ็ดเป็นเสียบบัดนี้
เป็นทั้งสอง
เป็นทั้งสองอย่างว่าซั่น
แล้วก็มีกระเทียม
มันอยากหมานอยู่ใดว่าซั่นผ่านเหล็กว่า
มีกระเทียมพริกมันไก่เนี่ยครับตามอย่าง
ครับสูตร
ต้องมา
ครับพี่น้อง มีพริกกระเทียมตะไคร้ ตามสูตรฉบับ คิด ผ่านเหล็กครับ บ่เป็นสูตรตายตัวครับแล้วแต่ไผคิดว่าสิแซ่บแบบใดก็ใส่แบบนั้นนะครับ ครับผ่านเหล็กของเรากำลังหั่น คล่องขนาด
ยังไงวะ
เด็กกับติ๊บเขาเดียวว่าหอมไว้
ขนาดนั้นเลย
อืม
เตรียมตัวมันกิน
โอ้พานนมเขาก็มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
ไฟของเขามาพร้อม เตรียมข้าวเช้าเขาครับ
ก่อนสิออกล่ะตัว
จะไปหลาที่ไหน
หลายยาวๆครับ
มองเขา
มึงบอกให้คนอยากไปนะ จังหวะ
นี่ครับ
สอนเจอวะ
นั่นเด้อยู่ในถ้วยน่ะ
หมูฮะ
เกือบตอดตาจน
โอ้ยเสียบเหล็ก
เออไปหน้าเอาหัวตัวเอง
เครื่องขึ้นหน่อย
อืม
ไปไปเนี่ย
เสียบเหล็กครับ
น้อยโหดปะวะ
น้อยขวดเครื่องบ่ถึงเอามาอีกตำอีกรอบครับหนูหลายเครื่องหน่อยตำอีกครับ ครับพี่น้อง เครื่องบ่พอครับ ซอยเพิ่มตำเพิ่มอีก เครื่องหน่อยขวดครับเมื่อกี้ ครับเราก็สิมักใส่เครื่องอย่างดีนะครับในการปิ้งครับ
เออใส่ละ ใส่ครับนี่รสดี ซอสหอย ชูรส ซอสภูเขาทองเอา
เกียร์
ขาดขาดจะเบา
โอ้ยผ่านเหล็กกันยังเนาะว่าเสียวเสียโคกจังไหนจังลวงใส่ดุมหัวปะตำ
ยองยองใส่กันด้วย
โอ้
โอ้ หลงข่าวตัวแบบนี้
ขาดแต่บอกว่าซั่น
ข้าข้าจะบอก เอา
เออเอาใหม่ตำอยู่รุมคือเก่าว่าซั่น
เออตำใส่กันคือเก่า
โอ้ยผ่านเหล็กเนาะครับ ลงสน
หลงสนตัวแบบนี้
ครับ ตำเครื่องมักดีๆแล้วก็สิไปย่างครับพี่น้อง
มักไว้จัก ถึงเตือ
ย้อนแสง ครับพี่น้อง
เรื่องวันสองอย่างเด็ก
ย่างนะครับ
สองกิบกันกว่า
เหลืองอุยหุ้ยเลยครับกับเตาย่างเฮา ผ่านเหล็ก เสียบเหล็ก ย่างหนู
เด็กดึงขาด
นี่ครับแล้วก็สิย่างหนูแล้วก็สิ มี ตำบักหุ่งครับ
เอาไปตำสู่กินอยู่บ่อยจริง
บ่ต้องเจ้านะ เออ กำลังเหลือง
เดี๋ยวโอ้ยหุ้ยเป็นตาแสบขนาดครับมาอยู่มากินน้ำกันครับผม
แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้องมาครับปิ้งหนู
มามาครับ
มาครับมาครับ มามากินข้าวเหมือนกัน
แสบๆน้ำกันครับพี่น้อง
แซ่บเหมือนกันครับ
เปียงหนูนะครับ
ตำบักหุ่ง
นี่ครับ
นะครับ
คำใหญ่ๆเลยครับผ่านเด็กโอ้สุดยอดครับ
ครับ
แซ่บปะครับ
แซ่บครับ
ครับ
นะครับปิ้งหนูนะครับ
ปวด มีแก้วผมมีแก้วมีตำบักหุ่ง
โอ้ยแก้ว
สุดยอดประสันผ่านเด็กว่าโอ
อื้ ม
ครับ พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
มาเลยครับ